พี่น้องสังเกตไหม ว่าทำไมพระเจ้าอยู่หัวถึงเน้นเศรษฐกิจพอเพียง พระเจ้าอยู่หัวเน้นเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยพี่น้องสังเกตให้ดีๆ เพราะว่าพระเจ้าอยู่หัวทรงทราบ ว่าสังคมและคนไทยนั้น จะพ่ายแพ้ต่อพระเจ้าองค์หนึ่ง นั่นคือพระเจ้าเงินตราใช่ไม่ใช่ เพราะฉะนั้นแล้ว การที่พระองค์ท่านสั่งสอนเราให้เรารู้จักเศรษฐกิจพอเพียงคือให้เรารู้จักพอ การรู้จักพอเนี่ยจะไม่เอาเงินทองเนี่ย มาเป็นเจ้านายเรา ด้วยเหตุซึ่งเราไม่ฟัง สังคมไทยไม่ฟัง เพราะฉะนั้นแล้วอำนาจเงินตรามันก็เลยแทรกซึมเข้าไปสู่ทุกอนูของสังคม ทหารตำรวจกระบวนการยุติธรรม มันก็เลยทำให้สังคมไทยมันเพี้ยนไปหมด จริงๆแล้วเมื่อเรามามองย้อนหลังแล้ว คำว่าพอเพียงนั้นเนี่ย ประเทศไทยเป็นประเทศเดียวที่จะอยู่รอดได้ถ้ามีการพอเพียง พี่น้องรู้หรือเปล่าว่าตอนนี้เนี่ย ผมเคยทำนายให้รู้ล่วงหน้า อีกไม่เกิน 2-3 ปีนี่เศรษฐกิจอเมริกาจะพังทลายหมด จะต้องล่มสลาย พี่น้องรู้หรือเปล่าเพราะอะไร ล่าสุด อเมริกาต้องยอมจีนตอนที่ประธานาธิบดีหูจินเทาบินไปเยี่ยมที่อเมริกาเมื่อเร็วๆนี้ ยอมเรื่องอะไรรู้ไหม ยอมเพื่อแลกกัน เพราะอเมริกานั้นปล่อยเงินราคาถูกที่ตัวเองพิมพ์แบงก์ขึ้นมาออกไปสู่โลก และต้องการความร่วมมือจากจีน จีนให้ความร่วมมือเพื่อแลกกับการที่อเมริกายอมให้จีนนั้นไปซื้อบริษัทน้ำมันในอเมริกาได้เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ เพราะฉะนั้นจะเห็นได้ชัด ว่าเศรษฐกิจมันจะเริ่มล่มสลายแล้ว เหลือแต่ประเทศจีน ประเทศจีนนั้นก็มีปัญหาส่วนใหญ่ อย่างหนัก เพราะว่าประเทศจีนนั้นกำลังที่จะต้องพยายามสร้างความสมดุลระหว่างคนรวยกับคนซึ่งไม่ค่อยมีเงินให้ได้ ในขณะเดียวกันประเทศจีนก็จำเป็นต้องเปิดประเทศจำเป็นต้องเปิดระบบการปกครองให้กว้างกว่าเก่าพี่น้อง สงครามระหว่างไทยสงครามทางชายแดนระหว่างไทยกับกัมพูชา มีคนถามผมพี่น้อง ถามว่ายังไง ถามว่า ถ้ากัมพูชา มีข้อตกลง มีสัญญาร่วมป้องกันระหว่างเวียดนามกับลาว คำถามว่าลาวกับเวียดนามจะมารบกับไทยไหม คำตอบมีอยู่อย่างนี้ ลาวเนี่ยไม่ยุ่งหรอก เวียดนามนั้นในขณะนี้ ถ้าเราดูแผนที่ให้ดีๆแล้วเนี่ยการส่งกำลังของเวียดนามเนี่ยจากชายแดนเวียดนามเขมรกว่าจะมาถึงชายแดนไทยเนี่ยระยะทางมันเกือบ1,000 กิโล เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการเคลื่อนกำลังมันไม่ใช่ง่ายข้อที่หนึ่งข้อที่สอง ผมเชื่อว่า ถ้ามีการปะทะกันที่ชายแดนและเราเรียกร้องดินแดนเราคืนเนี่ย ผมไม่คิดว่าเวียดนามจะเข้ามายุ่งในเรื่องนี้ เหตุผลที่เวียดนามจะไม่เข้ามายุ่งในเรื่องนี้ก็เพราะว่าผมเชื่อ ว่าขอให้เรามีรัฐบาลที่เข้มแข็ง ที่กล้าเผชิญหน้ากับฮุนเซน ผมเชื่อว่าภายในประเทศเขมรเอง ทหารเขมรที่ไม่พอใจฮุนเซน ที่ส่งเสริมลูกชายขึ้นมาครองอำนาจสืบอำนาจต่อไป รวมไปจนถึงประชาชนเขมรจะลุกฮือขึ้นมาและโค่นล้มฮุนเซนอย่างแน่นอนที่สุด ที่ผมจำเป็นต้องเอาเรื่องนี้ขึ้นมาพูด เพื่อที่ให้พี่น้องได้เข้าใจถึงสถานภาพภูมิรัฐศาสตร์ของภูมิภาคนี้ ถ้าเราดูประเทศไทยเป็นตัวตั้ง ทางตะวันตกเรามีติดพรมแดนกับพม่า เรากับพม่าไม่ใช่ปัญหาใหญ่ เพราะว่ากระทบกระทั่งกันเพราะว่าชนกลุ่มน้อยที่อยู่ตรงริมขอบชายแดน เมื่อพม่าปราบชนกลุ่มน้อยชนกลุ่มน้อยก็หนีเข้ามาในประเทศไทยแล้วก็หนีกลับเข้าไปใหม่เพราะฉะนั้นเป็นปัญหาพม่ากับชนกลุ่มน้อย ไทยกับมาเลเซียก็ไม่ใช่เป็นปัญหา ไทยกับลาวเป็นปัญหาหรือเปล่าไม่ใช่ ก็เหลือไอ้ฮุนเซนคนเดียวใช่ไหมพี่น้อง <coughs> เพราะฉะนั้นแล้วจะเห็นได้ชัด วันนี้ ผมมีเพื่อนรุ่นน้องหลายคน ยศพันเอก ยศพลตรีแวะมาเยี่ยมผมที่ทำงาน บอกพี่สนธิ ใช้คำพูดผมพูดได้เลยผมเนี่ยช้ำใจ และเจ็บใจที่สุดในชีวิตผมบอกทำไม บอกเกิดมาทหารไทยไม่เคยสูญเสียศักดิ์ศรีแบบนี้มาก่อนเลยในประวัติศาสตร์ พี่น้อง เพลงเราสู้นี่เริ่มด้วยบรรพบุรุษของไทยแต่โบราณปกบ้านป้องเมืองคุ้มเย่าเสียเลือดเสียเนื้อมิใช่เบา หน้าที่เรา รักษาสืบไป บรรพบุรุษของเรามีใคร สมเด็จพระนเรศวรมหาราชสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช เยอะแยะไปหมด สมเด็จพระนางเจ้าศรีสุริโยไทย ไล่มาสิ สมเด็จพระเอกาทศรส แม้กระทั่ง สมเด็จ หลายหลายสมเด็จตลอดจนพญาพิชัยดาบหักหลายคนทหารที่มี เป็นชาวบ้านธรรมดาชาวบ้านบางระจันพระอาจารย์โชติมีหมด คนพวกนี้ต่อสู้เพื่อปกป้องดินแดน เขายอมตาย เขาไม่ได้ตายแค่ร้อยแค่พันเขาตายเป็นหมื่นเป็นแสน กรุงศรีอยุธยาถูกเผา เมืองพิษณุโลกถูกบุก หลายแห่ง พญาละแวกบุกเข้ามาตีทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือในช่วงซึ่งเรารบกับพม่า จนกระทั่งมีประเทศไทยขึ้นมา พอมีประเทศไทยขึ้นมาแล้ว เข้ามาถึงรัชกาลที่ 5 พระองค์ถูกเทคโนโลยีของฝรั่ง มาบีบบังคับให้เราต้องยกดินแดนต่างๆให้กับพวก ฝรั่ง ไม่ว่าจะเสียมราชศรีสมบูรณ์พระตะบองนั่นเป็นของไทยเก่า เพราะฉะนั้นจะเห็นได้ชัดจะเห็นว่าอะไรมั่ง ที่เราต้องสูญเสียดินแดนในรัชกาลที่ 5 นั้นไม่ใช่สูญเสียดินแดนเพราะเราไม่กล้าสู้ สูญเสียดินแดนเพราะว่าเรา ไม่มีเทคโนโลยีสู้เขา คำถามวันนี้ เราจะสูญเสียดินแดน ให้กับเขมร ซึ่งไม่ว่าจะเป็นอาวุธยุทโธปกรณ์หรือกำลังคนมันน้อยกว่าเราแล้วมันคุณภาพไม่สู้เราไม่ได้เลยเราจะเสียดินแดนเพียงเพราะว่าทหารเราทหารชั้นผู้ใหญ่มันไม่มีใจเท่านั้นเอง พารากราฟที่สอง ลูกหลานเหลนโหลนภายหน้า จะได้มีพระสุธาอาศัย ในยะตรงนี้ มันไม่ใช่แค่ที่ที่จะซุกหัวนอน คำว่าพระสุธาอาศัยนั่นคือดินแดนที่สงบร่มเย็น บางครั้งพี่น้อง เราต้องก่อสงครามเพื่อสันติภาพจะไม่ใช่ เหมือนเราอยู่ข้างๆเนี่ย เขมรอยู่ข้างบ้านเรา ทุกวันเลยมันจะเอาก้อนหินขว้างใส่หลังคาบ้านเราโครมโครมโครม ขว้างอยู่ขว้างอยู่ ขว้างจนกระทั่งเราบอกว่าถึงเวลาที่กูต้องจัดการมึง เราก็เดินไปที่หน้าบ้านมัน เราก็ถือไม้หน้าสามไปแล้วเรากดกริ่ง พอเราบอกว่ามีอะไรวะเราก็ตีกระบาลมันโป้ง มันก็น็อกอยู่ตรงนั้น แล้วเราก็บอกว่าถ้ามึงไม่หยุดขว้าง กูจะเอาไม้หน้าหกมางวดหน้า หยุดขว้างไหมหยุดขว้าง ผมเคยยกตัวอย่างนี้ให้พ่อแม่พี่น้องฟัง ไอ้ผมมันเด็กโรงเรียนประจำ เด็กโรงเรียนประจำเนี่ยมันมีสันดานเสียอยู่อย่างหนึ่ง คือ เวลาทะเลาะกันแล้วมันชกก่อน ถูกผิดมันไม่พูดถึง ถึงตัวเล็กกว่าก็ต้องชกก่อน ชกโครมก่อนเลยพอชกปั๊บคนมาห้ามก็บอกว่าเฮ้ยพอพอพอกำไรไปแล้วหนึ่งหมัด เขมร มันทำตัวเหมือนว่าในซอยซอยหนึ่ง ไอ้ฮุนเซนทำตัวเป็นอันธพาล ใครเดินเข้าซอย น้องก้นงอนจังนะ ถ้าพี่ได้จับสักหน่อยพี่คงมีความสุข ผู้หญิงหันไปบอกอีบ้า บอกอย่าพูดมากนะแล้วก็ไปฟ้องพวกเรา บอกพี่พ่อมันทะลึ่ง คนแก่เดินเข้าไป ลุงซื้ออะไรมานะขอกินหน่อยจะหยิบกิน มันทำอย่างนี้ประจำมันได้ใจเพราะทำไมเพราะไม่มีใครสู้มันใช่ไหมใช่ เหมือนกับมันทำกับไอ้นายพลกุนเชียงใช่ไหมใช่ เพราะมันรู้ว่าไอ้นายพลกุนเชียง เนื้อแท้ของมันก็คือกุนเชียงและหัวไชโป๊ เพราะฉะนั้นมันจะทำอะไรกับไอ้นายพลชุดกุนเชียงมันก็ไม่แคร์เพราะมันรู้ว่านายพลกุนเชียงเห็นแก่อามิสสินจ้างเล็กๆน้อยๆ แต่ วันดีคืนดี เราเดินเข้าซอยพี่น้อง ไอ้ฮุนเซนหรือว่าไอ้กุ้ยที่หน้าปากซอย บอกให้ ถืออะไรมา เราก็หันไปบอกว่าไม่ใช่เรื่องมึงไม่ได้หนักกระบาลมึงเสือกถามทำไม มันบอกซ่านักเหรอพอมันบอกซ่านักเหรอยังไม่ทันหมดคำว่าเหรอเราชกมันโครมเลย มันร่วงพลอยไปทันที ผมถามด้วยว่าไอ้กุ้ยคนนั้นมันลุกขึ้นมาเนี่ยมันจะต่อความยาวสาวความยืดไหมมันไม่ต่อเพราะมันไม่เคยคิดว่าจะมีใครชกมัน เพราะฉะนั้นแล้วเหตุผลที่ฮุนเซนมันทำอย่างนี้ได้ตลอดเวลาเพราะเรามีไอ้นายพลกุนเชียงแบบนี้อยู่มันถึงทำได้ตลอดเวลา แต่ถ้าเรามีมันรู้เรามีนายพลไม้หน้าสามอยู่ มันจะไม่มีวันกล้าเลยใช่ไหมใช่ เพราะมันรู้ว่าแค่มันเอาก้อนหินขว้างเข้ามาเท่านั้นเอง กูข้ามไปถล่มมึงจนถึงเมืองมึงเลย นี่คือศักดิ์ศรีทหาร ศักดิ์ศรีทหารที่ทหารวันนี้มาพบผม แล้วบอกพี่ พี่รู้ไหมว่าน้ำใจผมเนี่ยจิตใจผมเนี่ย เจ็บขนาดไหน ลำพังเองแล้วเนี่ย เราเคยมีทหารผู้บัญชาการทหารบกคนที่แล้ว พลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดาผมก็อับอายขายหน้าแทบตายอยู่แล้ว เขาพูดอย่างนี้เลยนะ แต่เขาเป็นนายผมต้องมีวินัย แล้ววันนี้พี่มาว่านายพลแม่ทัพเราคนหนึ่งว่าเป็นนายพลกุนเชียง พี่รู้ไหม ว่าพวกผมนี่เสียใจมาก เสียใจไม่ใช่เพราะพี่ว่านะ เสียใจไอ้หมอนั่นทะลึ่งมาเป็นทหารได้ยังไง สรุปแล้วเนี่ย ชาติบ้านเมืองทุกจุด ทุกหน่วยทุกเหล่าทุกส่วน มันต้องมีผู้นำ การศึกษาเราต้องมีผู้นำที่กล้าหาญพอที่จะลุกขึ้นมาแล้วบอกว่าการศึกษาแบบนี้เราไม่เอาเราต้องปฏิรูป ตำรวจเราก็ต้องมีผู้นำที่กล้าลุกขึ้นมาบอกว่าถ้ามารังแกประชาชนอย่างนี้ผมไม่เอาด้วย ทหาร ชัดเจนหน้าที่มีอะไรต้องมีผู้นำแล้วบอกว่าฮุนเซนคุณหรือมึงขยับเข้ามาเพียง1 ตารางนิ้วในดินแดนไทยกูยิงมึงทันทีเลย เมืองไทยวันนี้ วิกฤตของชาติวันนี้ เราขาดผู้นำทุกจุด ที่มีความกล้าหาญที่มีความซื่อสัตย์ ที่มีจิตสาธารณะที่ต้องการทำให้ส่วนรวมทำให้ชาติทำให้บ้านทำให้เมืองเราหาแทบไม่ได้แล้ว แล้วมันก็ยังโชคดี มันโชคดีที่เรายังมี ประชาชนที่กล้าหาญแบบนี้อยู่ ผม นั่งอ่านหนังสือพิมพ์ ไม่ได้อ่านหนังสือพิมพ์นั่งอ่านหนังสือแล้วผมคิดของผมไป ทุกวันวันนี้สัพเพเหระกับผม ผมไม่คิดว่าทำไมประเทศไทยมันถึงตกต่ำอย่างนี้ มันตกต่ำจริงๆพี่น้อง สมัยก่อนนั้น ผู้หลักผู้ใหญ่บ้านเมืองเราคำไหนคำนั้น เฮ้ย ห้ามล้ำเส้นตรงนี้ถ้าล้ำขึ้นมามีเรื่องกัน พูดกันรู้เรื่องตกลงกันไหมตกลงกันจบ เดี๋ยวนี้ไม่ใช่แล้ว สมัยก่อนผู้หลักผู้ใหญ่บ้านเมืองเราไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนก็ตามเขามองประชาชนเป็นลูกหลาน ความเดือดร้อนของประชาชนเขาจะไม่ยอมให้เกิดขึ้นเลย ถ้าเป็นสมัยก่อน ประชาชนเข้าคิวกันเพื่อซื้อน้ำมันพืช ถ้าเป็นสมัยก่อน เขาเด็ดหัวไอ้จรกาไปเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวประพันธ์คูณมีจะขึ้นมาบอกว่า คนสุราษฎร์เขาจดหมายมาหาประพันธ์คูณมีแล้วเขาให้ฝากถาม รอง นายกฝ่ายความมั่นคงน้ำมันปาล์ม เขาจะให้ถามว่าไอ้ที่ส่งไปค้นๆเนี่ยน่าจะไปค้นอีกที่หนึ่งทำไมไม่ไปเดี๋ยวให้ประพันธ์เขาเล่าให้ฟังดีกว่าเรื่องนี้นะฮะสรุปง่ายๆพี่น้อง บ้านเมืองเสียทหารเสียศักดิ์ศรีบ้านเมืองเสียดินแดน ประชาชน ถูกรังแกแม้กระทั่งเรื่องน้ำมันปาล์มเรื่องน้ำตาล วันนี้ ผมเจอคนมา10 คน ไม่เคยมีใครพูดสักคนเลยว่าเศรษฐกิจดี มีแต่บอกว่าเศรษฐกิจใช้ไม่ได้เลย เป็นไปได้ยังไงพี่น้องวันนี้ น้ำมันขึ้นมา30กว่าบาท แล้วปตท.ก็ยังกำไรอยู่เยอะแยะเยอะแยะไปหมดเมื่อเย็นนี้ คุณปานเทพพูดถึงหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์จำได้ไหม ที่ไทยโพสต์พาดหัวบอกว่าพันธมิตร ไล่ทนายวีระออก พี่น้อง ก็เพราะว่ามีหนังสือพิมพ์แบบนี้ หนังสือพิมพ์ที่รับเงินปตท.มา หนังสือพิมพ์ที่ได้รับการช่วยเหลือจากนายสุวัฒน์ลิปตพัลลภ ก็เลยทำให้นายเปลวสีเงินซึ่งบริหารหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ก็เลยต้องกลายเป็นคนแบบนี้ หนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ไม่เคยนายเปลวไม่เคยพูดถึงคดีความที่นายสุวัฒน์มีอยู่เรื่องกรณีคลองด่าน ไม่เคยพูด ไม่เคยถามปปช.ว่าเมื่อไหร่จะทำเรื่องคดีคลองด่านของนายสุวัฒน์และส่งฟ้องสักที ไม่เคย แล้วมาอ้างตัวเองว่าตัวเองเป็นปรมาจารย์ตัวเองเป็นศาสดาได้ยังไง ถูกไม่ถูกพี่น้อง คุณณัฐพรทนายความ ไม่ใช่ทนายความพันธมิตร ทนายความพันธมิตรมีอยู่สองคนคือคุณสุวัฒน์อภัยภักดิ์และคุณนิติธรล้ำเหลือ คนอื่นไม่เกี่ยว เดิมที เราเป็นคนบอกไปทางคุณวีระและคุณชัยวัฒน์ว่าให้ใช้ทนายร่วมกันมันจะได้เป็นเอกภาพ แต่เผอิญทางโน้นเขาอยากจะใช้คุณณัฐพร เขาก็ให้คุณณัฐพรไปดำเนินการเราก็ดำเนินการไปเราคุณณัฐพรส่งฟ้องศาลไหนศาลก็ยกคำร้องหมดจนกระทั่งคุณชัยวัฒน์ทนไม่ไหว ไล่คุณณัฐพรออกเมื่อทางคุณชัยวัฒน์ไล่คุณณัฐพรออก ไอ้หนังสือพิมพ์ไทยโพสต์มาบอกว่าพันธมิตรไล่ทนายความวีระออก เห็นหรือยังพี่น้อง วันนี้ต้องพูดกันให้ชัดเจนไม่พูดไม่ได้ เหมือนอย่างที่ผมเดินมาแล้วถามบอกคุณสนธิ ครับ ทำไมไม่เอาหลังร็อกเคสตรามา หลังเขาบอกว่าคุณพวกเราไม่ได้เชิญเขาอ้าวตายห่าซวยอีกแล้วสิ เราโทรศัพท์ไปหาหลัง หลังบอกมาไม่ได้ครับเพราะติดงานรับงานพรรคภูมิใจไทยอยู่ พี่น้อง วันนี้ต้องพูด ไม่พูดไม่ได้ เพราะวันนี้เนี่ยพวกเราคือเลือดเนื้อเชื้อไขที่แท้จริงพี่น้อง พวกเราต้องรักกันและไม่ผิดใจกัน เราไม่เคยทิ้งใคร ไม่เคย ทิ้งเลยแม้แต่นิดเดียว ผมถามไอ้ห่วงห่วงนี่เป็นโปรดิวเซอร์ ผมถามสุรวิทย์วีรวรรณเฮ้ยอย่าลืมเชิญหลังนะ เชิญแล้วพี่เขาบอกเขาติดงานของพรรคภูมิใจไทย แล้ววันนี้เจอพันธมิตรบอกว่าหลังบอกว่าเราไม่เชิญเขา ต้องพูดพี่น้องไม่พูดไม่ได้ ของแบบนี้มันต้องพูด วันนี้ มาถึงช่วงสุดท้ายของชีวิตแล้วที่ต้องสู้เพื่อแผ่นดิน ใครกล้ามาขึ้นเวทีมาร่วมกับเรา มาสู้เพื่อปกป้องชาติบ้านเมืองมาเลยเราอ้าแขน เราไม่เคยรังเกียจไม่ว่าใครก็ตาม แต่ใครที่ห้อยที่โหน แล้วทำไปพูดว่าเราไม่สนใจ มึงไปลงนรกซะ ชัดเจนใช่ไหมพี่น้อง พี่น้องจำได้ไหมว่าสมัยที่ผมออก ASTV ช่วงที่อภิสิทธิ์ขึ้นมาใหม่ๆ จำได้ไหมว่าผมเป็นคนพูดคนแรก ผมบอกว่า จะรักประชาธิปัตย์ไปอยู่ประชาธิปัตย์จะรักพันธมิตรมาอยู่พันธมิตรแยกแยะชัดเจนผมเป็นคนพูดคำนี้หรือเปล่า ผมพูดมานานแล้วใช่ไหม แล้วมันก็มาถึงวันนี้พี่น้อง เราไม่ได้รังเกียจใคร วันนี้ เราต่อสู้เพื่อปกป้องดินแดนของเรา อาจารย์ปานเทพทำหน้าที่อาจารย์ปานเทพ เทพมนตรีทำหน้าที่เทพมนตรี เช้าเช้าปานเทพพัวพงพันธ์ประพันธ์คูณมีจำลองศรีเมืองคอยให้สัมภาษณ์หนังสือพิมพ์ตอนเช้า 10 โมงเช้า บ่าย ตกค่ำ ฝ่ายรัฐบาลจะพูดอะไรก็ตามที่โกหกก็เป็นหน้าที่ของปานเทพพัวพงพันธ์เทพมนตรีพี่พิภพธงชัย สวนหมัดออกไป ตกดึก ผมขึ้นมาเล่าเรื่องต่างๆซึ่งฟังดูเหมือนสัพเพเหระแต่มันเกี่ยวข้องกับการต่อสู้ของเราหมด แล้วดึกหน่อย ประพันธ์คูณมี เอาเสาเข็มตอกคนพวกนั้นลงไปทีละคน ทุกอย่างที่ทำนี้ไม่ได้เตรียมกัน แต่มัน เป็น ธรรมะจัดสรรทั้งสิ้น มันเป็นของมันไปโดยอัตโนมัติ ผมจะเอาเรื่องที่ผมกินข้าวกับพรรคพวกคุยกับประพันธ์คุยกับปานเทพมาเล่าให้ฟังเพื่อรู้ว่าเราระหว่างที่เราไม่ได้ประท้วงเรานั่งทำงานอยู่นั้นก่อนที่เราจะมาขึ้นเวทีเราพูดอะไรกันมั่ง สิ่งหนึ่งที่เราพูดก็คือว่า เราไม่เข้าใจประเทศไทย เราไม่เข้าใจว่าทำไมคนไทยสังคมไทยสื่อมวลชนไทยถึงยอม ให้ คุณอภิสิทธิ์โกหกโกหกแล้วโกหกอีกโกหกแล้วโกหกอีกแล้วยังยอมรับกันอยู่ ทำไมนายกอภิสิทธิ์ช่วงหลังถึงไม่กล้าตอบเลยแม้แต่นิดเดียว เพราะตอบอะไรก็โดนสวนตอบมา1หมัดสวนไป20หมัดตลอดเวลา ผมพูดแล้วหลายครั้งยกตัวอย่างแล้วว่าเคยยกตัวอย่างว่าไงเคยยกตัวอย่างว่าคุณพูดบอกว่าผมโกหกอะไรยกตัวอย่างสักอย่างหนึ่งได้ไหม โดนสวนไป20อย่างก็เลยเงียบช่วงหลังเขาเลยออกมาเป็นชุดภาษาชุดภาษาเขาจะเป็นแบบนี้ พันธมิตรทำให้ประชาชนสับสน เขาพูดแค่นี้แล้วเขาไม่พูดอะไรอีกแล้ว ในขณะเดียวกัน หลังจากนั้นเขาจะบอกว่าพันธมิตรพูดจาเป็นเท็จทั้งสิ้นเขาพูดแค่นี้แล้วเขาไม่ขยายความ เพราะ เขาเถียงไม่ออก เขาเถียงไม่ได้ เพราะหลักฐานมันมัดตัวเขา ผมเป็นคนบอกคุณคำนูณสิทธิสมาน ว่ามาร์กเนี่ยมันเหมือนแมงมุม มันชอบสร้างใยในห้องก็คือสร้างภาพแล้วมันสร้างเสร็จเรียบร้อยแล้วมันกระโดดไปสร้างไปเรื่อยๆจนกระทั่งใยแมงมุมมันเต็มห้องแล้วใยมันแมงมุมก็เริ่มที่จะพันคอตัวมันเองและตอนนี้ใยแมงมุมพันคอตัวมันเองและนั่นคือที่มาของฉายาที่คุณคำนูนเขาเรียกว่ามาร์คแมงมุม พี่น้อง วันนี้เนี่ย คนเสื้อแดง ที่ไม่เคยดู ASTV ดู ASTV กันที่บ้านตัวเอง กันทุกคน เพราะว่าเขาได้เห็น การปราศัย ที่มีเหตุมีผล เขาได้เห็นการปราศัยด้วยหลักฐาน เขาได้เห็นการปราศัยแบบสุภาพชน และเขาได้เห็นการปราศัยที่ปราศัยและต่อสู้ เพื่อชาติบ้านเมืองจริงๆไม่ใช่เพื่ออย่างอื่นเลยแม้แต่นิดเดียว และผมเชื่อว่า คนที่ไม่เคยเข้าใจเรามีอยู่เยอะที่เริ่มเปลี่ยนตัวเอง แล้วมาเห็นด้วยกับเราหลายๆเรื่อง พี่น้องครับ ผมบอกมาแล้วว่าการต่อสู้ครั้งนี้ไม่ใช่ง่าย เราสู้กับวิญญูชนจอมปลอมใช่ไหมใช่พี่น้อง เมื่อเราสู้กับวิญญูชนจอมปลอมเราจะต้องเหนื่อยเป็นพิเศษเพราะวิญญูชนจอมปลอมนั้น จะเป็นคนที่ปลอมจนกระทั่งเราต้องกระชากหน้ากากแต่กว่าเราจะกระชากหน้ากากเขาออกมาเราจะเหนื่อยมากเพราะฉะนั้นแล้วนี่คือการวัดความอึดกันว่าใครจะอึดกว่าใคร แต่เพื่อชาติบ้านเมือง เราถึงไหนถึงกัน ใช่ไม่ใช่พี่น้อง พี่น้องครับ ลืมไปพันธมิตรพิจิตรพันธมิตรเบตง พี่น้องครับวันนี้พันธมิตรปราณบุรีพี่น้องครับ วันนี้ขออนุญาตแค่นี้ก่อน ปวดขาขวาจริงๆไม่ได้พูดเล่นพี่น้องนะฮะ แล้วก็ เมื่อกี้นี้ ผมก็มีเพื่อนรุ่นพี่คนหนึ่งเป็นศิษย์เก่าวิชาวุฒิ วิชาวุฒิก็คือโรงเรียนประจำ ผู้ชาย ผมอัสสัมชัญศรีราชาก็เป็นโรงเรียนประจำผู้ชาย เขาบอกไงไหม เขาบอกสนธิรู้ป่ะ ผมเนี่ย สมัยก่อนวิชาวุฒิเนี่ย ไอ้รุ่นพี่เนี่ยมันชอบตุ๋ยรุ่นน้อง แล้วเขาบอกว่าสนธิ ของคุณเนี่ย มีมั้งป่ะ บอกอัสสัมศรีราชาไม่ค่อยมี อาจจะมีแต่ผมไม่รู้แต่ว่าเนื่องจากว่า บัดเดอร์ก็คือว่าอธิการบดีแล้วก็คนซึ่งเป็นฝรั่งใส่ชุดผ้าคลุมขาวๆที่เดินตรวจเนี่ยค่อนข้างจะเคียบกับเรื่องนี้ แล้วผมก็บอกว่า คุณเล่าให้ผมฟังเนี่ย เล่าให้ฟังทำไม อ่ะ เขาพูดอย่างนี้ผมจะเล่าให้คุณฟังว่าไอ้โรงเรียนประจำผู้ชายเนี่ย เด็กเข้าใหม่เนี่ยมักจะโดนตุ๋ยทุกคน